สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ้องไปพยุไกลอยู่ไกลสู้ผู้ทุกคนครับผม โอ้ยฝนเพิ่งเศร้าตกพี่น้อง เมื่อนี้ครับ เมื่อนี้บ่าวจะได้มีโอกาสถ่ายคลิปนะครับหลังจากไปถ่ายโดนเติบแล้วนะครับเนาะ พอดีครับเมื่อนี้ ทีมงานครับทีมงานพี่ๆน้องนะมาเฮ็ดหมูกันครับพี่น้องเมื่อนี้ ก่อนอื่นบ่าวจะก็ต้องขออภัยก่อนนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้บ่เป็นการทรมานหรือว่าทารุณกรรมสัตว์นะครับมันเป็นการกินของ ไทยบ้านไทยอีสานเฮานะครับนะบ่ว่าสิเป็นภาคใดก็ตามนะครับเขากินกันแบบนี้นะครับนะพันถือว่าขาหมูหยังหมูสินะครับแต่ว่าป้าแจ็คบ่ได้ถ่ายตอนขายพี่น้องสิถ่ายตอนเฮ็ดเลยนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวจะได้ว่าแจ็คสิไปถ่ายเบิ่งพี่น้องนะครับนะ
ทำแบบนี้แล้วก็ไปผ่าเป็นโลนวด
นี่ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับเป็นวิธีการเฮ็ดนะครับ
โลจากนี่เลย เลยลองเขาเก่ง
นะครับ วิธีการเฮ็ดนะพี่น้อง
โอ้ที่ว่าเอาหมูไปทำอะไร
นี่นะครับ
บวยกูถือไปยัง
นะครับนี่นะพี่น้อง นี่ครับ
ใครอย่างนี้
ไม่ใช่ลูกบ้านทำอะไรก็ต้องมาอบต
ต้องมาต้องมา
ต้องมาไม่มาไม่ได้
เพราะว่าที่ลงสมัครก็บ่มาเดี๋ยวคะแนนเสีย
เออใช่ใช่ใช่
พอเป็นแล้วมึงไม่ต้องมองเห็นหน้ากูหรอก
ตอนนี้ไม่เป็น
ทำไมเอาความจริงมาพูดเหลือเกินเนี่ย
ตอนนี้ต้องมา
ฆ่าปลา
มันจริงเกิน
ตอน
บ่มาบ่ได้
ไป
เนี้ยฆ่าปลาตัวหนึ่งก็มาเยี่ยม
ต้องมาบ่มาบ่ได้เดี๋ยวคะแนนเสีย
แล้วก็บางขึ้นบน
นี่ครับข้างในครับ
ฝานพ่อไปไหนวะ
ไปดูฝานดิลูก
ไปดูฝานมันไหม
เฮ้ยตัวนี้ก็แทบได้สแจ็คให้ต้มอ่ะสแจ็ค
เอาแม่ลุงหลอมตัวใดที่ว่าแซ่บๆมัน
นี่แหละ
เอามันลวกเบิ่ง
ตัวเดียวอันเดียวนี่แหละ
ในหน้าฉลอง
เอางี้ป่ะเฮ้ย
ตัวนี้ราคาสูงขึ้นหรือต่ำลง ตัวเนี้ยกับตัวนั้น
เนี่ยตัวเดียวอันเดียวเนี่ยแทบตัว
ราคา 65ครับ
ฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะอ๋อ
ต้มเลยต้มเลย
เนี่ยตัวเนี้ยขายไม่ได้หรอก
ฮะว่าไงอาจารย์ ตัวเดียวเนี่ย
ต้มกินเลย
ตัวเดียวอันเดียวเนี่ย
ดีเว้ยดีดีดีจัง
ล่างแล้วอ้าวนี่ครับพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวให้หลานต้มหางหมูครับพี่น้องครับเก็บไปใส่นะครับ ใส่ลงไปพี่น้อง
บายจอย อะไร ไปแล้วไงต่อ
นะครับเดี๋ยวก็คอยเบิ่งต่อไปครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ
พูดให้จบดิ พูดให้จบ
โอ้นี่ครับมือเพชรฆาตนะพี่น้อง
อย่างนี้
อันนี้เป็นการทำมาหากินนี่พี่น้องเนาะเฮ็ดไปขายพี่น้องแบ่งสู่พี่น้องกินแน่นะครับเนาะ
แม่ต้องถอดเอา หมดหาง
แบ่งสู่พี่สู่น้องกินเอาไปขายแน่นะพี่น้อง
เล่ม
ไหนวะ
สี
นะครับ นี่เดี๋ยวก็ที
มีดเล่มเล็กของแม่ไปไหน
กะทิต้มหางแน่ต้มใส่แน่นะครับ
เอามีดเล่มบางๆให้พี่ดิ
มีดเดียวแม่
เนาะ
สัน
เคยไอหันหยวกเหรอ
นะครับ
เออ
เดี๋ยวจังค่อยเบิ่งพี่น้องนะครับ
ใช่ สันมันจะติดไปในนู้น
นี่ครับพี่น้อง ต้มใส่ต้มเครื่องในครับ ยังบ่เปื่อยดีพี่น้อง นะครับ การแบ่งนะครับ แบ่งเนื้อแบ่ง สันเพิ่น เดี๋ยวเราจะข้าวไปน้องมันเปื่อยครับจังหน่อยจึงเอามาจำแก้วกัน
จอง
นะครับเนาะ นี่ครับ ตัวเดียวอันเดียวพี่น้องเนี่ยโอ้ยนะ นำข้าเขียงเลยพี่น้องนี่
แต่เสียอย่างเดียวร้อนเกิน
เอาก็ต้มใหม่ๆเนาะตรงนี้เนี่ย เอาตีลองได้ตีลองคำเลย
โอ้ยร้อนเดี๋ยวแป๊บนึง
เอานี่ก่อนเอาคำใหญ่ๆเลยตีนควบเลยไม่เป็นไอ้แตงเรามีนี่ว่า แตงเราก็มีนี่ เดี๋ยวนี่ตัวเดียวนี่ครับ อร่อยไหมครับ
เยี่ยมจริงๆครับ
แซ่บอีหลีวะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บกินครับลองดูนะครับ เดี๋ยวเบาจากเปลวแตงก็ได้พี่น้องมากลับกันนะ เบาจากเปลว บักแตงก่อน เอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนฟ้าก็ตกดีดีครับ เมื่อวานนี่เบาจากไปเบิ่งสวน อยู่ทั้งภูเขาโอ้ย ยากพี่น้อง คือมือนี่ก็ได้ สร้างก็หลายได้พี่น้องสร้างที่บ้านเบาแจกนี่หลายเลยแต่ว่า มันหาจังหวะไทยบ่ได้ครับบางทีก็ เพิ่นก็มาหากินหาอยากเพิ่นเนาะ นะครับเนาะ แตงนะครับผักเม็กได้พี่น้องนี่เห็นนะ ผักเม็กได้ครับนี่ ผักเม็กก็มีเด้ ผักเม็กนะครับเนาะนี่ พี่น้อง นี่ครับผักแก้มมานะครับเอา เนี่ยผักแก้มมาเดี๋ยวผักแก้ม นี่ผักเม็กกับผักแตงเท่าไหร่พี่น้องเอานี่ทีเลย เดี๋ยวเบาแจ็คใส่ไปจะข้ามมันโอ้เป็นตะหอนแต่ว่า
แซ่บหลาย
ครับเนี่ย เนี่ย เอาลองให้ตี
นี่ใบมะกรูดเขาเรียก
แก้มยังไง
แก้ม กินกับข้าว
ผักแตงพี่น้อง
เยี่ยมจริงๆอร่อยแซ่บหลาย
เนี่ยแก้มแตงด้วย เอาแตงใส่ด้วย เอาแตงด้วย
แตงมีด้วย
มีเดี๋ยวหน้ามาขึ้นแตงกับผักเม็กเนี่ย
มันยกมายังเมื่อวานนี้ ที่ว่าซื้อน้ำตาไม่เอาตังค์เมื่อวานนี้
บางแล้วนี่ก็ยังไง
นู้นเอามาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว เนื้อกลัวเนี่ย แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เยี่ยมจริงๆแซ่บหลาย
แซ่บหลายครับ
หลองอย่าน้ำลายไหลดิ
จังที่แหละครับพี่น้อง
หลองน้ำลายไหลแล้ว
บรรยากาศ บรรยากาศก็อาจจะเป็นทงไห้ทงห้าพี่น้องแต่ก็เฮ็ดจังที่แหละครับ เนาะถ้ามีโอกาสก็จังที่แหละครับพี่น้องเอ้ย
มากินนำกันเด้อ
อยู่ตามสไตล์บ้านๆของบ่าวแจ็คนะครับ คุณอยู่ไกลอยู่ไกลพี่น้องมากินกันครับเนี่ยเอา
แบบหลายหลาย
คลิปนี้ยกให้คลิปนี้ยกให้เซียนตีครับคลิปนี้บ่าวแจ็คบอกกล้องเลยคลิปนี้ บ่าวแจ็คออกกล้องนิดเดียวครับคลิปนี้ยกให้เซียนตีนะครับ ให้เซียนตีนำเลยคลิปนี้ นะครับเนาะ หลานบ่าวแจ็คหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นจะออกกล้องน้ำเอา ให้เพิ่นออกเนี่ย
แซ่บหลาย
จับหลายจับหลาย
เดี๋ยวน้ำลายไหลดิคนข้างๆ
กิน ให้พี่น้องมาดู
กินบ่
คุณอยู่ไกลอยู่ไกลครับอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศมาเด้อครับเด้อ กินน้ำกันครับ
ใครกินข้าวไม่ได้มากินกับบ่าวแจ็คเด้อ
เราจากพากินพาแสบครับมา ช่วงนี้ไม่ได้ไปหาปูหาปลาครับพี่น้องน้ำหลายเสียเหลือเกินนะครับมองเคลื่อนมองที่บ่าวแจ็คไปตกปลาตะกี้กับไปบ่ได้พี่น้องช่วงนี้ น้ำก็ไหลสร้างก็มีแบบนี้
ไปเอาแก้วมาให้เขาหน่อยลูกมาใส่น้ำแข็ง
นี่ครับพี่น้อง หลังจาก ต้มลวกแล้วนะครับเนาะ นี่ครับนี่อันเพิ่นเอิ้นนั่นก่อนครับมันลุงล้อม
ตัวเดียว
ไอ้ครับผมเนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นว่าโตเดียวอันเดียวครับพี่น้องนี่ ถ้าคนกินหมูเพิ่นอาจเพิ่นสิเข้าใจนะครับเนาะว่าคืออหย่างนะครับเนาะ
6 โลครึ่งใช่ไหม
อันนี้ตัวผู้นะครับตัวเดียวอันเดียวครับนี่ครับเพิ่นว่าเปื่อยเปื่อยได้พี่น้องนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสียร้านอันนี้นะครับเนาะ
ไหวบายอย
เดี๋ยวเสียร้านหั่นนะครับเนาะอ้าวนี่นะครับเบิ้งครับมาบรรยากาศเดี๋ยวร้านหั่นก่อนนะครับ เอาไม่พูดไม่สุภาพมันจะเสียช่อง
อ๋อ
รู้เปล่า
อ๋อโอเค อันนี้ตัวเดียวอันเดียว
อันนี้ไส้ครับ
เอา
นี่ครับนะครับนี่ครับนี่ร้านชายนะฮะ ลูกลุงครับลูกลุงติดเทียไปนะครับนะ กติกินได้ที่ไหนพี่น้องเอาบรรยากาศฝนกับลิ้นๆนี่แหละครับนี่เอาทั้งถังเลยนะครับนะ นี่ครับหั่นให้ทั้งถังหลวดยืนใส่กันเลย แซ่บหลาย ครับนะผู้แบ่งกับแบ่งครับเอาผู้กินก็กินไป นะครับเนาะ หั่นตัวนั้นด้วย
เดี๋ยวดิ
หั่นให้ลุงล้อมเขาด้วย
แป๊บ
เดี๋ยวปลาจะกินก่อนนะพี่น้องนะแก้วของผม แก้วคักๆเลย แก้วขมนะครับแต่ไม่ได้ต้มแซ่บนะครับนะวันนี้ครับแก้วขมลวกแซ่บครับพี่น้องเด้อ
โอ้ร้อนว่ะ
ใส่พี่น้อง ใส่อ่อน ทั้งใส่อ่อนใส่แก้ครับแต่กันเลยนี่
ตัวเดียวอันเดียว นี่บอกเขาด้วยตัวเดียวอันเดียว
ครับ
เดี๋ยวก่อน อันนี้ออกก่อนนี่ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน เอาตับออก
ตัวเดียวอันเดียวครับเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ นี่ให้ก็ดูตัวเดียวอันเดียวก่อนนี่
รถหมาเดี๋ยวนี้ต้องห้วยวันนี้มันนอนมันยก
โอ้ยแก้วขมดีพี่น้อง ขมไม่ตีแก้ว
ฮะ
ขมจะใส่เนาะ
ผมดิ
นี่ครับ
บอกเขาด้วยดีว่าตัวเดียว
เขารู้แล้ว
เดี๋ยวก่อน เอาดินะแจ็คก็กินก่อนดิตัวเดียวเดียว
ให้น้าก่อนเลยเหรอ
เออกินก่อนดิ
ลุงล้อมแล้วลุงล้อมนี่
แต่หนูหั่นอยู่เนี่ย
มา
มันจะกินได้ไงหนูหั่นอยู่
ต้องกินถึงไอ้นั่นมันกินถึงหนังบ่แซ่บหรอกต้องกินถึงไอ้นั่นมัน
ว่า
ปุ๊บดี
อะไร
เอาท่ายพี่น้อง สวัสดีครับเอาอีกรอบนึงครับพี่น้องครับนี่ครับ
สวัสดีครับผม
ได้จังหวะพอดีบ่าวแจ๊กครับ เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายได้ไหมตัวนี้ มาพี่น้องมานี่ครับ ต้มข้างในหมูพี่น้องนี่บ่าวแจ๊กล้มหมูตัวนึงครับ กันนี่แหละได้อันนี้แหละของแซ่บครับของแซ่บผู้เฒ่าผู้แก่บานๆเนาะ นี่นะครับกินกับหลานนี่แหละนี่ กินทั้งข้าเคียงนี่แหละ น้ำนี่มีผักเมกด้วยพี่น้อง ผักเมกก็บักแตงครับนี่บักแตง แก้ม
นี่ใบมะกรูดครับใบมะกรูด
กินไหมมะกรูดกินได้ครับเป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพรหนูกินได้ โอ้แต่ว่าไส้มันขมใช่ไหม แก้วนี่
ฮะ
แก้วก็ขมเหมือนกันนะเนี่ย
ไส้อะ
ใส่กับขมนี่พี่น้องแก้วก็ขมด้วยนี่ เลือดเลย
มะกรูดกับขมเด้อครับ
ขม
ผมได้ใจเลย
กินแต่กล้องเลยไม่ต้องกินที่อื่น
เยอะ ได้
ก่อนพ่อมันอยู่
ให้พี่น้องเรากินด้วย
มันเห็นมา
อ๋อ
แต่มันไม่ได้มาขายในบ้าน
เออลืมเรียกพ่อหนูมากินด้วยว่ะ เรียกพ่อหนูมากินด้วยดิเขาชอบกินไม่ใช่เหรอเนี่ย
เขารู้แล้ว
อ่ะเขากินยัง
เขากินแล้วรู้แล้ว
อ๋อเขา
น้าบอกแล้ว
อ๋อบอกเขามากินแล้วใช่ไหม แซ่บหลายหลายคักแท้
สุดยอดเนาะ
อันนี้
หมูโต92โลพี่น้อง92โลครับ เฮ็ดไปขาย ขายแน่ก็กินแน่เลยพี่น้อง จังที่ล่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยแต่งานศพลุงแล้วก็ เขาให้เขาสวนก็ไปภารกิจแน่ครับบ่าวแจ๊กก็ได้ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดมื้อนี้มีโอกาสครับ
แหมบ่เราเป็นสามชั้น
มีโอกาส ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ถ้าเขายกไป
นะครับเนาะ
มากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แกงมาเป็นแกงมา
ดูครับ
พี่ป้านะอา
คนไทยพูดลาว
ก็บ่เป็น
เกี่ยวพี่น้อง
แซ่บหลายหลายคักแท้เด้
ที่เขาจ้างหาโล10 โลกับเพชรแค่แป้เขาเลย
ฟังแม่ครับ
เขาก็ไปหยิบตอนตั้งตรงนั้นเอาเท่าไหร่
อร่อย
ได้อยู่มันเปื่อยนะ
สามตอนโลกว่ากันสามครึ่งปั๊บกันโลนึง
มันแบบเปื่อย
หมดได้ขายเนาะเฮ็ดทีเดียวเนาะไม่กิน
แซ่บหลายหลายมากินนำกันเด้อ
เป็นอย่างไรต้องยำเยอะๆเป็นยำหยังมันเนี่ยมันต้องมีถือไอ้
แบบยังหน่อม
แบบใส่ในมันเขามีใส่ในตัวหมดแล้วผมว่า ใส่ในมันมีใส่ใน
แบบ
นี่มั่ง
นี่
นี่เปล่านี่ไส้ในแบบนี้ไหม
เป็นวงๆหรือเปล่า
เป็นวงๆอ่ะ
นี่ไส้ใน
ใช่อันนั้นมัน
นี่ไงแข็งๆอ่ะ
ต้องมีไส้ในมัน
อ๋อครับไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าตัวกินแบบเป็นมีใส่ในแต่บ่าวเจ้าก็บ่เคยกินพี่น้องเนี่ยครั้งแรกครับเพราะว่ายังเพราะว่าปกติบ่ทันกระเจ้าเดียว
นี่เปล่า
บ่ทันเพิ่นครับพี่น้อง
นี่เปล่าเจ๊ นี่เปล่าไส้ในอยู่มั้งเนี่ย
ไม่รู้ น้อยไม่เคยลอง
นี่แหละไส้ในที่เขาพูด
ลองสิ
ไม่เอาอ่ะโอเค ไม่เอา
ใส่แก้ว
แก้วอะไร แซ่บหลายหลาย
แซ่บพี่น้อง
ให้อยู่ระดับนี้เราไม่ต้องไปก้มที่นั่นเราก็ไม่เหนื่อย
ครับ ท่านไหนก่อนอื่นบ่าวแจ็คขอขอบคุณของพี่น้องนะครับเด้อที่ติดตามช่องของบ่าวแจ็คเมืองชล Channel ครับผมเด้อ วันนี้กับประมาณนี้ครับพี่น้อง ล้มหมู นะครับนี่เราจะกินข้างในหม่องแซ่บเพิ่นละ เอาไว้คลิปหน้าพี่น้องบ่าวแจ็คเสียหยังสู่พี่สู่น้องกินกับค่อยติดตามนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คขอกล่าวว่าสวัสดีครับ